Toyota Alphard AV40 คันนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้เสียงที่ดีขึ้น แล้วก็ลูกเล่นที่มากขึ้น ลูกค้าทำการเสริมกล่อง Android ของดีคาเข้าไปครับทำให้กลายเป็นจอ Android เต็มรูปแบบครับทำให้จอดูหนังฟังเพลงได้ครบจบในตัวเดียวเลย แยกโซนหน้าหลังได้อย่างชัดเจน กล่องของยี่ห้อดีคาครับมีความโดดเด่นอย่างหนึ่งคือใส่ SD card ได้ใส่ซิมได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องคือมี HDMI out สามารถทำให้ขึ้นจอหลังได้ด้วย แต่ลูกค้าบอกว่าแยกโซนดีกว่า เลือกเป็นซับขนาด 7 นิ้วของ Alpine ให้เบสหนักเล็กกระทัดรัด แต่ให้เสียงที่ครบครันแน่นอนครับ ตัวซับนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้แต่อยู่ใต้พรมนะครับเพื่อจะทำให้เนียนไปกับตัวรถเบสหนักมากกว่าลดแรงสะท้านนะครับ นอกจากเสียงที่ดีแล้วเราต้องสร้างความปลอดภัยโดยตัวของฟิวส์ด้วยนะครับ เราสามารถปรับแต่งเบสหรือเสียงความดังของเบสได้โดยที่เรามี booster ครับ ร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ อยู่เยื้องๆกับโรบินสันกำแพงเพชรได้เลยครับ